สวัสดีเพื่อนๆชาว FiveM ทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเมือง Mermaid Town New Update นั่นเองครับทุกคนเมืองนี้เราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับรอบนึงแต่ว่ารอบนี้เนี่ยทาง Mermaid Town มีการอัปเดตใหม่บอกได้เลยว่าแต่ละอย่างเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับทุกคนเริ่มแรกเลยนะครับเมืองนี้ยังฟรี whitelist เหมือนเดิมสามารถเข้าได้เลยนะครับทุกคนแล้วหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเข้าเมืองมาเรียบร้อยแล้วนะครับผู้เล่นใหม่ทุกคนให้มาที่ตำแหน่งตรงนี้เลยนะมันจะเป็นการเข้าเมืองรับของขวัญครับทุกคนก็สามารถกด G แล้วก็รับของขวัญไปได้เลยแต่ว่าปีเตอร์รับไปแล้วแล้วก็ของอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆและของที่ผู้เล่นใหม่จะได้มานะครับกด เอฟ สอง ดูได้เลยครับทุกคนก็จะได้พวกกาชาต่างๆได้เงินแล้วก็ได้กล่องซ่อมต่างๆมาให้ด้วยนะครับผมแล้วทางเมืองเนี่ยนะครับยังใจป้ำแจกรถ track ให้อีกเจ็ดวันนะครับแล้วก็มีรถทำงานหนึ่งร้อยกิโลแถมไปให้ด้วยนะครับทุกคนและส่วนต่อไปที่ทาง Mermaid Town อัปเดตเข้ามานี่โอ้โหปีเตอร์กูโชว์ step dance มันก็ต้องเข้าไป dance ซะหน่อยละครับทุกคนครับซึ่งจุดต่อไปที่อัปเดตเข้ามาตรงนี้เนี่ยจะเป็นผับประจำเมือง Mermaid Town นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวิธีการเข้าผับเนี่ยก็เดินตามบันไดนี้มาได้เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยเป็นโมเดล mod แบบใหม่เลยนะทุกคนจริงๆเนี่ยมีคนมาเที่ยวผับเยอะแยะเลยนะใครอยากมาเที่ยวผับมาได้เลยโอ้โห เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกอย่างสวยอ่ะทุกคนเออร้านเหล้าบ้านเราเลยนะครับแบบนี้มีดีเจชักโยอยู่ด้านบนด้วยนะครับมีไมโครโฟนพร้อมเลยและส่วนต่อไปที่อัปเดตเข้ามาบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาจนเกรียมมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าระบบนี้คือระบบการจีบกันครับทุกคนซึ่งในเซิร์ฟ FiveM Mermaid Town เนี่ยได้มีการอัปเดตระบบตัวนี้เข้ามาครับโดยให้เพื่อนๆเนี่ยกด เอฟ ห้า เข้าไปแล้วจะเจอหน้าต่างลักษณะแบบนี้นะครับก็คือเป็นระบบ test ความสัมพันธ์นั่นเองและก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะลองไปจีบหรือว่าไปสร้างความสัมพันธ์กับใครเนี่ยนะครับเรามาดูในส่วนของระบบการเล่นตรงนี้ก่อนเริ่มจากในส่วนของรูปหัวใจเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะ custom ชื่อตรงนี้ได้นะครับเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ได้และสามารถที่จะอัพรูปภาพเข้าไปตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับเพื่อนๆโดยการใส่ลิงก์รูปภาพเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเพิ่มคำอธิบายให้ตัวเองได้ด้วยนะแล้วส่วนความสัมพันธ์ด้านล่างเนี่ยเพื่อนๆจะยังไม่มีนะครับจนกว่าจะไปจีบคนอีกคนนึงก่อนแล้วส่วนต่อไปจะเป็นในส่วนของรูปโลกตรงนี้นะครับไอ้รูปโลกตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีบุคคลใดอยู่ใกล้ๆเราสามารถส่องความสัมพันธ์ตรงนั้นได้เลยนะครับทุกคนซึ่งระบบการจีบเนี่ยนะครับเราจะใช้ของทั้งหมดสองอย่างนะครับก็คือจะเป็นช่อดอกไม้หรือว่าช่อดอกกุหลาบนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปเลยแล้วก็จะเป็นรูปตุ๊กตาหมีนะครับในส่วนตุ๊กตาหมีเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปได้ด้วยเช่นกันถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะจีบใครเนี่ยนะครับกดใช้ของ หนึ่งถึงสอง อย่างนี้นะครับแล้วมันจะขึ้นสถานะจีบทันทีเลยนะครับทุกคนและมันก็จะขึ้นหน้าต่างว่าให้เลือกคนที่จะจีบนะครับว่าเราเนี่ยจะจีบใครบ้างซึ่งพอเพื่อนๆเลือกได้แล้วเนี่ยนะครับก็กดที่ชื่อแล้วก็กดตกลงไปได้เลยนะครับทุกคนแล้วหลังจากที่เรากดตกลงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะต้องรอจดหมายจากอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาเนี่ยจะตอบรับการจีบของเราหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาตอบตกลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้เลยครับและหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยจีบเสร็จแล้วเนี่ยนะครับสถานะเนี่ยเราจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับระหว่างคนสองคนนะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ไอเทม สำหรับการเพิ่มความสัมพันธ์ได้นะครับก็คือจะมีในส่วนของดอกกุหลาบขาวนะครับจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี จำนวน ห้า หน่วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นดอกกุหลาบธรรมดาก็จะเพิ่ม หนึ่ง หน่วยนะครับซึ่ง สอง อย่างนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไปเลย ถ้าเกิดเป็นเจลลี่หมีเนี่ยนะครับจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ได้ที่ สิบห้า หน่วย ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยจะได้รับจากงานเชียร์แบร์นะครับผมสามารถที่จะไปเลี้ยงเชียร์แบร์ได้ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตุ๊กตาหมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี จำนวน สิบ หน่วยนะครับจากการเลี้ยงแพนด้านั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้ส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอาไปอัพความสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์เราจะเพิ่มขึ้นจนสามารถแต่งงานได้เลยนั่นเองครับผมและถ้าเพื่อนๆจีบไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับจนถึงหัวใจเป็นรูปเลขสามเนี่ยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถกดขอเป็นแฟนได้ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำหัวใจให้ถึง สาม หน่วยก่อนนะ ซึ่งไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีเวลาติด cooldown ของมันอยู่นะครับ ซึ่งจำนวนมากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับไอเทมที่เพื่อนๆได้ให้อีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองครับ และพอถึงการขอเป็นแฟนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างลักษณะแบบนี้เลย เป็นลักษณะเพิ่มความสัมพันธ์นั่นเองนะครับผม ซึ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกด้วยนะครับว่าใครจะเพิ่มเท่าไหร่หรือว่ายังไงนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มคำอธิบายให้กับแฟนของเราได้ด้วยนั่นเองครับทุกคน แล้วมันก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการขอเป็นแฟนอะไรกันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแต่งงานได้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิด sad ๆหน่อยก็สามารถที่จะเลิกคบได้นะครับ แต่ว่าการเลิกคบเนี่ยก็จะต้องเสียตังค์ด้วยนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยรักกันไปนานๆจะดีกว่านะครับผม แล้วเพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเปิดการมองเห็นหรือว่าเปิดการขอได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่หัวใจแบบว่าปิดกั้นไว้นะครับ ก็สามารถปิดการขอได้นะครับ หรือว่าอยากจะได้ความเป็น private ส่วนตัวไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราเนี่ยสถานะแบบไหนเราสามารถที่จะปิดในส่วนของการมองเห็นได้ด้วยนั่นเองครับทุกคน และสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในเมืองตอนนี้เนี่ยนะครับผมรถที่เพื่อนๆจะได้รับไปเนี่ยก็จะได้รถ อาร์ สามสิบสอง แล้วนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นรถถาวรนะ แล้วถ้าเพื่อนๆหลายๆคนกำลังสงสัยว่าปีเตอร์ map สวยขนาดนี้เนี่ย โอ้โห แล้วคอมเราจะเล่นไหวหรือเปล่า บอกได้เลยนะครับว่าทาง Mermaid Town เนี่ยได้ทำการใส่สคริปต์ในส่วนของทับ เอฟ พี เอส มาให้เพื่อนๆด้วยครับ เพียงพิมพ์คำว่าทับ เอฟ พี เอส เข้าไปนะครับ แล้วก็กด Enter ไปเลยครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ boost เอฟ พี เอส ได้ กดแพ็กกราฟิกได้ทำได้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับผม ใครอยากจะลอง boost เอฟ พี เอส เนี่ย frame rate เราก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม และอีกงานหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ภายในเมืองเลยนะครับ ก็คือจะเป็นงานขับรถบรรทุกนั่นเอง ซึ่งงานนี้เนี่ยนะครับก็จะอยู่ location ตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่ตำแหน่งนี้แล้วก็มาที่ชายคนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กด E เพื่อเริ่มต้นขับรถบรรทุกได้เลยนะครับทุกคนและหลังจากกด E เสร็จเนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้น map ให้เราเลือกแบบนี้นะครับผมว่าการจ่ายเงินเนี่ยเขาจะให้ rate ราคาเราเท่าไหร่แล้วก็ระยะทางเนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็กด select ได้เลยนะครับผมผมนึกว่า Optimus นะเนี่ยรถอย่างเฟี้ยวนี่เลยนะครับเราก็ขึ้นรถคันนี้ได้เลยอ่าต่อเสร็จแล้วครับน้องๆขับไปตามตำแหน่งได้เลยนะครับอย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัยด้วยโอ้โหกูโดนหักเงินเดือนแน่เลยนะจากการชนเมื่อกี้ นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเปลี่ยนสีรถกระทันหันอ่าดูดิว่าเลี้ยวไปไหนปุ๊บนี่ไงส่งของ เรียบร้อยครับโอ้โหได้รับเงินแล้วจำนวน สามพัน นั่นเองนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนแล้วต่อไปนี้จะเป็นบ้านแก๊งนั่นเองครับทุกคนซึ่งบ้านแก๊งภายในประเทศนี้เนี่ยนะครับมีหลายหลังเลยทีเดียวซึ่งบ้านแก๊งที่เรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบ้านแก๊ง เจ อาร์ เค นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะมีบ้านแก๊งว่างอีกจำนวนสี่หลังนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือก location ของบ้านแก๊งได้นะครับก็จะกระจัดกระจายไปตามจุดต่างๆเลยนะครับนี่โมเดลบ้านแก๊งก็จะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเกิดใครมีแก๊งมาลงนะครับนี่ก็จะได้บ้าน modern แบบนี้ไปเลยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนและต่อไปจะเป็นการแนะนำงานนะครับเพื่อนๆซึ่งพ็อปงานต่างๆเนี่ยได้มีการอัปเดตใหม่ไปเกือบหมดเลยนะครับผมพ็อปงานที่สวยขึ้นมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็หลังจากฟาร์มเสร็จแล้วนะครับในส่วนของจุดแปรรูปเนี่ยนะครับก็จะรวมกันในจุดเดียวเลยนะครับผมก็คือฟาร์มอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาแปรรูปได้ที่จุดจุดนี้เพียงแค่จุดเดียวเลยนะครับทุกคนเอาละครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในจุดเลี้ยง Care Bear กับในส่วนของแพนด้าแล้วนะครับเพื่อนๆและงานเหล่านี้เนี่ยนะครับเวลาเราไปจุดสำคัญต่างๆเนี่ยมันจะมีวงล้อมรอบไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับมันเหมือนกับเป็นจุดฝากรถอะไรประมาณนี้ครับทุกคนคนอื่นไม่สามารถเห็นรถเราได้แล้วก็เวลาลบรถเนี่ยรถจะไม่หายด้วยนะครับเพื่อนๆและจุดพิเศษในการลาดที่ได้อัปเดตเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นระบบ ranking นั่นเองครับทุกคนซึ่งถ้าเพื่อนๆกด E เข้าไปอันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำการจัดอันดับนะครับนี่ว่า ranking ภายในเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง Top สิบ Farm Ranking Item นะครับก็ลองดูว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับมีไอเทมจำนวนการฟาร์มเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะจัดอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเลยนะครับแล้วก็จะมีวันที่บอกด้วยนะครับว่าอัปเดตล่าสุดวันไหนแล้วก็ไอเทมกิจกรรมเนี่ยงานประเภทไหนนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเหรียญงานขาวนั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของเหมือนรถที่ใช้ในการประมูลหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นรถพิเศษของเมืองที่ขึ้นโชว์มาเลยนะครับที่ตำแหน่งนี้นะก็น่าจะเป็นรถที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมยังไงก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเซิร์ฟ Mermaid Town นั่นเองครับเพื่อนๆและก่อนจากกันไปนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ Mermaid Town ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวปีเตอร์จะทิ้งลิงก์แล้วก็ข้อมูลต่างๆไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดิการผู้เล่นใหม่สวัสดิการแก๊งหรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยทางประเทศเปิดรับเป็นจำนวนมากเลยสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาลองเล่นหน่วยงานดูนะครับแล้วก็มาร่วมทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับภายในเมือง Mermaid Town นั่นเองนะครับผมเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้นายปีเตอร์และเซิร์ฟ Mermaid Town ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอต่อไปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ